ก็แนะนำเว็บไซต์ บ้านพักพูลวิลล่านะครับ หรือบ้านพัก ตากอากาศอะไรพวกนี้นะครับ ที่นิยมกันนะครับ อันนี้ก็รับทำเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่านะครับ ก็มาดูตัวเว็บดีกว่านะครับ ตัวเว็บนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ ทำ SEO ไปในตัวด้วยนะครับ ก็คือเว็บทำให้ติดหน้าแรก Google ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำให้ฟรีนะครับ SEO ก็ เว็บดูง่ายๆครับ ก็จะมีบ้านพักนะครับ ว่าบ้านพักอะไรราคาเท่าไหร่ นะครับ ก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้เองเลยนะครับ ไม่ต้อง มาจ้างให้ใครมาลงนะครับ แอดมินสามารถเพิ่มได้เองนะครับ นี่ครับ ก็สามารถแยกหมวดหมู่จากข้างบนได้ครับ ว่าเป็นบ้านพัก แบบไหนจังหวัดไหนแบบไหนบ้านพักอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถแบ่งประเภทเองได้นะครับ ก็มาดูเพิ่มเติมข้างในบ้านพักนะครับ ในตัวบ้านพักเนี่ยก็จะบอกนะครับว่า รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวบ้านพักก็สามารถเพิ่มเข้าไปเองได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างล่างนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรูปภาพนะครับ สามารถดูรูปภาพได้นะครับ ว่าบ้านพักเนี่ย มีเป็นยังไงบ้างครับ ดูรูปต่างๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ มาที่ติดต่อเรา นะที่ติดต่อเราก็สามารถเพิ่มผ่านไลน์ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกว่าจะเพิ่มผ่านไหน แต่ที่จริงแล้วตัวรายละเอียดเองก็มีเพิ่มผ่านไลน์ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไปดูหลังบ้านดีกว่านะครับ ในการเพิ่มยังไงนะครับ บ้านพักแต่ละหลัง ง่ายมากนะครับ เวลาเพิ่มก็มาหลังบ้านนะครับ เราเพิ่มคำว่าสินค้าครับ พอมาที่สินค้าเนี่ยก็เห็นมาก็จะมีบ้านพักต่างๆเห็นไหมครับเต็มเลย นี่ เราก็กดเพิ่มใหม่ครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคำว่าเพิ่มสินค้าเนี่ยครับ เพิ่ม ก็กดเพิ่มไปครับ ง่ายๆเลยก็ชื่อบ้านว่าอะไรครับ เช่น ABC Pool Villa นะครับ พัทยา อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดบ้านพักใส่เข้าไปเลยครับว่ายังไง ก็จะเป็นแค่รายละเอียดคร่าวๆนะครับ เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวรายละเอียดเต็มไปใส่ข้างล่างนะพอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ใส่ราคาครับ เช่นไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ก็จะมีเวลาขึ้นก็จะเป็น0 บาท อาจจะเป็น 7,500 นะครับลดเหลือ 6,900 แต่ถ้าไม่ลดก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็คำอธิบายอย่างสั้นเนี่ยก็คือใส่ข้อมูลเต็มลงไปเลยนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ copy ลงมาเลย สมมติว่าผม copy ไปแล้วผมวางนะเรียบร้อยแล้ววาง นะครับ พอมาตรงนี้ครับ หมวดหมู่ก็คือที่พักเนี่ยอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ เช่น อยู่ระยองแล้วก็เป็นสินค้าแนะนำด้วย นะครับ ก็คลิกระยองแล้วก็แนะนำถ้าแนะนำก็จะอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยแล้วแต่เราจะจัดนะครับขึ้นมา ถ้าไม่มีจังหวัดอยู่ในนี้เราก็เพิ่มจังหวัดใหม่ได้ครับตรงนี้ นะก็แค่นี้เอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นใส่รูปภาพสินค้านะครับเราก็ใส่เข้าไป ง่ายๆเลยครับรูปอันนี้รูปภาพอันนี้ก็คือรูปภาพหน้าแรก ก็จะเป็นรูปภาพหน้าแรกนะครับ ก็กดเลือกลายไฟล์ นะครับแล้วก็อัปโหลดรูปลงไปหรือว่ามีรูปอยู่ในคลังแล้วเนี่ยก็เอารูปในคลังไปใส่ ส่วนผมมีรูปอยู่ในคลังแล้วเอารูปในคลังไปใส่แล้วกัน ต่อไปรูปภาพแกลเลอรี่ครับก็คือรูปภาพที่เป็นหลายๆมุม นะครับก็เหมือนการอัปโหลดผ่านไฟล์ได้เลยหรือว่าจะเลือกคลังจากคลังก็ได้ ก็กด Ctrl นะครับค้างไว้แล้วกดคลิกมันก็จะเลือกได้หลายรูป เห็นไหมครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็กดเผยแพร่ นี่ครับพอเผยแพร่เสร็จแล้วเนี่ยลองไปดูที่หน้าเว็บ เห็นไหมครับก็จะมีบ้านพัก ABC Pool Villa ที่เราใส่เข้าไปเห็นไหมอยู่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบบ้านพักพูลวิลล่านะครับหรือว่าบ้านพักตากอากาศนะครับเป็นเว็บไซต์นะครับในระบบถ้าใครสนใจทำนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ